หลอด FC ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟสามเทพนะครับ อันนี้ก็เป็นมาเด็ดของลุงหลอดนะครับ หางงามนะครับผม มื้อนี้หางงาม ไข่ยักษ์ไข่ใหญ่ครับ สวัสดีครับอาจารย์สร้างครับ มื้อนี้คิวเท่าไหร่ครับ
ข่าวว่า 17 นะครับ
โอ้ ได้ยินข่าวว่า 17 นะครับผม <laughs> ลุงหลอดก็ว่าเป็นเด็ดมื้อนี้นะครับ ให้มาเด็ดทางเลยนะครับผม สามเทพนะครับผม พูดบ่แตกได้หลายครับ อาจารย์สร้างเพิ่นว่านะครับผม เพิ่มความมั่นใจให้เลยครับ คันบ่แตกได้หลายนะครับ อาจารย์สร้างครับ รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม แต่ว่าลุงหลอดไปมื้อใดก็ใส่มื้อนั้นนะครับ มันสุดยอดอีหลีครับ สามเทพครับ มันบ่กองดากเลยครับ มันหมุนออกจากตองนะครับ มารอลุ้นรอเชียร์ครับ แล้วก็บ่ได้ขึ้นแฮงครับ ขึ้นเนียนๆ
ยุคใหม่
แม่นบ่ ยุคใหม่แม่นบ่
สามเทพสุรา
เทพสุรายุคใหม่
สามเทพสุรา
เอา สามเทพสุรายุคใหม่
นี่มึงกำลัง
ไม่ใช่ โอ้ สามเทพสุรายุคใหม่ สิขึ้นแบบเมาอยู่เหรอ บ่เมาเด้อ บ่มีเมานะครับ สามเทพสุรานะครับผม
เสี้ยนยังเมา
นี่ ย่านแต่เต็มมืออาญาเนาะ <laughs> รอลุ้นรอเชียร์ คิวเท่าไหร่ครับ
ว่า 17
17 ว้าว ท้ายๆ เลยนะครับผม มันมี 18 บั้งบ่ โอ้โห แต่ได้คิว 17 นะครับผม โอ้ คันจุดมืดตึ๊ดตื้อนี่ก็ลำบากนะครับ แต่ว่าคันมืดบ่จุดนะเฮา คันมืดบ่จุดนะครับ เสียดายของนะครับ <laughs> เพราะสลัวสลัวนี่อย่าจุดเด็ดขาดครับ นี่ครับ หนุ่มรูปหล่อนี่ เจอยามใดหมานยามนั้นนะครับ สามเทพนะครับ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นรอเชียร์กันครับ มื้อนี้ลุงหลอดก็มาเชียร์สามเทพครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปต้องเจี๊ยบ ที่ติดตามรับชมสีสวัสดี